สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลองใต้วันนี้นะคะ รายการที่มีข้อมูลดีๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลยค่ะ ติดตามแลกกันแล้วและค่ะ ทีวีดิจิตอลกดหมายเลขสิบเอ็ดนะ รายการทาง Facebook Live ที่เราได้ไลฟ์ให้ได้แลกันทางเพจของ NBT ภาคใต้ ใครที่แลช่องทางนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันนะ คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้ รวมไปถึงใครที่ไว้ยังไม่ได้กดโทษใจเพจก็ฝากไว้กันสำหรับ NBT ภาคใต้ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เรามาแล่งถึงในเรื่องของการเลือกตั้ง บางคนพอแล่งถึงเลือกตั้งฟังว่าเป็นเรื่องที่ยากเข้าใจยาก แล้วก็อยู่ไกลตัวเราไม่ แต่ความจริงไม่เลยนะคุณผู้ชม โดยเฉพาะในส่วนของการเลือกตั้งท้องถิ่นนั่นเองค่ะอะ ตอนนี้ต้องบอกว่า หลังจากที่ทางด้านของสมาชิกสภาเทศบาลและการนายกเทศมนตรีนะคะได้มีการครบวาระกันไปเรียบร้อยแล้วนะครบวาระในการดำรงตำแหน่งไปแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้เห็นชอบแผนการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและการนายกเทศมนตรีนะคะโดยพูดง่ายๆว่าเราเลือกตั้งกันไม่นั่นแหละคุณผู้ชมคะโดยมีการกำหนดวันเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนของการเลือกตั้งนะ แน่นอนว่าก็ต้องมีการรับสมัครเลือกตั้งกันก่อน และก็ในครั้งนี้ค่ะเขามีการเปิดรับสมัครเลือกตั้งในวันที่เท่าไรกันมั่ง คนที่อยากอีสมัครเนี่ยคุณสมบัติพันพรือรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมของทางด้านของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะคะตอนนี้พร้อมถึงในกันแล้วมั้งค่ะ วันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากผู้ร่วมรายการซ่องทานด้วยกันค่ะท่านแรกก็คือนายชูจิตไตรวันค่ะปลัดเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีและก็อีกหนึ่งฐานค่ะก็คือนายส้มปราดและกลาประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะทั้งสองฐานก็มารวมให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ตอนรับทั้งสองฐานเลยเข้าสู่รายการลองใต้วันนี้ค่ะ รอบมาอีกรอบหนึ่งแล้วละกับการเลือกตั้งนะคะแต่ว่าก่อนอื่นที่น้องอ้อมเกริ่นไปแรกครูนี่ว่าจะต้องมีการรับสมัครเลือกตั้งใช่ไหมคะตอนนี้อยากจะให้ทั้งสองฐานได้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมคร่าวๆกันสักนิดหนึ่งก่อนค่ะวันนี้เรามาในนามของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะว่าเนี่ยหน่วยงานอันนี้เราทำหน้าที่พันพรื้บัดบัดหน้าที่เป็นพันพรื้กันมั่งค่ะ
โอเค ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ
อ่ะ
ผมในฐานะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ซึ่งมี คณะกรรมการทั้งหมดสามฐานด้วยกัน
ค่ะ
นะครับฐานที่หนึ่งก็ฐาน ผมนายสมปราชและกล้าเนี่ยครับเป็นประธาน
ค่ะ
ท่านที่สองท่านผู้อำนวยการมงคลการคลอด เป็นผู้อำนวยการกสกสร
ค่ะ
ของอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี และท่านที่สร้างประธานพีรพงษ์นาครืน ทั้งสามฐานก็เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง ถึงทั้งสามฐานเนี่ยครับมีบทบาทหน้าที่ในการที่จะเสนอแนะ
อืม
นะครับและก็ให้ความเห็นชอบเกี่ยวกับการกำหนดหน่วยเลือกตั้ง
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของสถานที่เลือกตั้ง เกี่ยวกับการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่หรือกปนนั่นเอง
อืม
ในการที่จะไปประจำตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นการ ดูแลกำกับนะครับดูแลกำกับตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด
ค่ะ
ถึงในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีขณะนี้ประมาณ หนึ่งแสนห้าร้อยกว่าคน นะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อืม ค่ะ
นะครับประการที่สามครับดูแลเกี่ยวกับการลงคะแนน นะครับการลงคะแนนสถานที่ลงคะแนนการนับคะแนนเลือกตั้งทั้งหมด
อืมค่ะ
นะครับทั้งสี่เขตของสุราษฎร์เดี๋ยวเราจะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะครับบทบาทต่อไปครับเป็นบทบาทเกี่ยวกับการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ ในการดูแลช่วยเหลือนะครับผอ.ในการจัดการเลือกตั้ง ทั้งหมดเลยนะครับดูแลว่าเราจะแต่งตั้งชุดอนุชุดไหนบ้างชุดไหนบ้างอะไรต่างๆพวกนี้ครับ
อืม
ประการต่อไปครับเป็นการประกาศเกี่ยวกับจำนวนป้ายของผู้หาเสียง ว่าป้ายของผู้หาเสียงมีอยู่ทั้งหมดสองสองประเภท
อืม ค่ะ
ประเภทที่หนึ่งก็คือขนาดแผ่นเหล็กความกว้างประมาณสามสิบเซนติเมตร คูณสี่สิบสองเซนติเมตรอันนี้ได้เท้าได้จำนวนสิบเท้าของเขตเลือกตั้ง
อืมขึ้นอยู่กับว่า
ของเขตเลือกตั้งในเขตของหน่วยเลือกตั้งในเขตของตัวเองของหน่วยเลือกตั้งในเขตของตัวเอง
อ่า ค่ะ
ยกตัวอย่างว่าเขตหนึ่งเนี่ยมีสามสิบห้าหน่วย
ค่ะ
สามสิบห้าหน่วยแล้วก็สามารถทำแผ่นป้ายขนาดสามสิบคูณสี่สิบสองเซนติเมตรเนี่ยได้สามร้อยห้าสิบแผ่น
อืม
เท่านั้นเองถ้าทำมากกว่าเกินกว่านั้นไม่ได้
ค่ะ ผิดผิดกฎหมายเลยใช่ไหมอืม
อ่าผิดกฎหมายครับ
ค่ะ
ประการที่สองขนาดหนึ่งแผ่นกระดาษอัดหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรคูณสองร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรเนี่ยได้ห้าเท้า
ค่ะ ได้ห้าเท้า
ห้าเท้าของหน่วยเลือกตั้ง
อันแรกอันแรกหนูสิบเท้า
อาสิบเท้า
อันใหญ่ห้าเท้า
ห้าเท้าของเขตเลือกหน่วยเลือกตั้งในเขตของตัวเอง
อืม ค่ะ
ซึ่งเขตหนึ่งมีทั้งหมดสามสิบห้าเขต
อืม
ก็ได้หนึ่งร้อยห้าแผ่นเท่านั้น
อืม
นะครับนั่นคือคือจำนวนแผ่นหาเสียงของของผู้สมัคร
ค่ะ ค่ะ
ลำดับต่อไปพื้นที่ที่จะใช้ในการหาเสียงจะต้องผ่าน
อืม
ไม่จะไปเที่ยวติดสเปซสปาตามสะพานล
อ่า
อยนี่เราไม่ให้ติด
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดในเรื่องของการห้าเสี่ยงกันก็ได้ค่ะ
รายละเอียดกันนะครับก็ กำหนดพื้นที่ในการติดป้าย
อืม ค่ะ
นะครับกำหนดพื้นที่ในการติดป้ายกำหนดจำนวนป้าย นะครับกำหนดเรื่องของ เอ่อ การหาเสียงอะไรต่างๆนะครับ
อืม ก็คือดูแลความเรียบร้อยในการห้าเสี่ยงให้ถูกต้องนั่นแหละอืม
ความเรียบร้อย ยกตัวอย่างเช่นว่าเราเลือกตั้งวันที่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยวันที่สิบ
ค่ะ
พฤษภาเวลา สิบแปดนาฬิกาก็คือหมดเวลาหาเสียงแล้วจะหาเสียงต่อไปอีกไม่ได้เลยของนี้ครับ
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็เป็นการรวบรวมคะแนนรวบรวมคะแนนทั้งหมด นะครับ แบ่งเป็นเขตเขตนะครับกำหนดป้ายว่าเขตหนึ่งเนี่ยรวบรวมคะแนนและเป็นไงจากหน่วยไหน
ค่ะ
ได้เท่าไรเท่าไรเท่าไรเฉพาะหน่วยหนึ่ง
อืม
หน่วยที่สองก็มีอีกป้ายหนึ่งว่าทั้งหมดยี่สิบแปดหน่วยรู้สึกยี่สิบแปดหน่วยในเขตสองเนี่ย
ค่ะ อืม
แต่ละหน่วยได้คะแนนเท่าไรเท่าไรแล้วก็มารวมกันเขตสาม สามสิบสองหน่วยรู้สึกสามสิบเอ็ดหน่วยสามสิบสองหน่วย
ค่ะ
สามสิบสองหน่วยเขตสี่สามสิบเอ็ดหน่วยอะไรแบบนี้
อืม
เราเราต้องมีป้ายเยอะๆอยู่นะเทศบาลอยู่อีกสี่ป้าย
ค่ะ
นะครับส่วนนายกก็มีอีกหนึ่งป้ายนะครับเป็นเป็นผู้ดำเนินการ
ค่ะ
นะครับแล้วก็นั่นก็เป็นเรื่องของป้ายประชาสัมพันธ์ที่เทศบาลจะต้องดูแล
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเราทำจะติดป้ายใหญ่แถวหน้าเทศบาลแถววัดโพนิมิตร แถวทากูบแถวบางใหญ่พวกนี้เราจะขึ้นป้ายประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้มีการเลือกตั้งอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ป้ายในการหาเสียงด้วย
ค่ะ อืม
แล้วเมื่อได้คะแนนแล้วก็ต้องประสานรายงานไปยังกกตจังหวัด
ค่ะ
นะครับนี่คือบทบาทหน้าที่คร่าวๆของ กกตและงานกกกกกตครับ
ค่ะ อ่าก็คือตั้งแต่เริ่มจนจบไปนู่นเลยนะคะ
ต้องจนจบเลยครับเรารายงานผลการแข่งขันให้กกตจังหวัดเป็นผู้รับทราบนะครับเราจะประสานในการเรื่องดำเนินการเลือกตั้งอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ อ่าบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเราที่นี่ค่ะให้อธิบายสั้นๆอีกสักนิดนึงค่ะว่าในส่วนของเทศบาลเนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใกล้ชิดประชาชนเหมือนกันนะ
นะครับ ครับ
มีหน้าที่ทำอะไรแล้วก็ตอนนี้รูปแบบของเรามีกี่แบบพันพรือมัง
รูปแบบของเทศบาลนครของของเทศบาลนะ
ค่ะ
ของเทศบาลเนี่ยจริงๆแล้วการปกครองท้องถิ่นมีอยู่สามประการก็คืออบจ
ถ้าอย่างจำสมัยครูซ่อนได้นะ <laughs> ค่ะ
ใช่อบต อบต
อืม
และก็เทศบาล
ค่ะ
ในส่วนของเทศบาลเนี่ยมีอยู่สามประเภท
ค่ะ
ประเภทที่หนึ่งก็เรียกว่าถอต
อืม
ก็คือเทศบาลตำบล
ค่ะ
เทศบาลตำบลเนี่ยจะมีนายกหนึ่งคน แล้วก็มีสมาชิกสิบสองคน
ค่ะ
ในสิบสองคนนั้นแบ่งเป็นสองเขตเขตละหกคน
อืม
นั่นคือเทศบาลตำบลหรือเราเรียกว่าทอต
ค่ะ
ประการที่สองก็คือเทศบาลเมืองเทศบาลเมืองนี่ก็มีนายกหนึ่งคน
อืม
นะครับแล้วก็มี เขตต่างๆอยู่สามเขต มีสมาชิกสิบแปดคน
ค่ะ
นั่นก็คือเขตละหกคนเหมือนเดิม
อืม
หก สามสิบแปด ส่วนเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเนี่ยครับก็มีนายกหนึ่งคน
ค่ะ
แล้วก็มีสมาชิกอยู่สี่เขตเขตละหกคนนั่นก็คือทีมบริหารทั้งหมดของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก็คือสมาชิกยี่สิบสี่คน
ค่ะ อืม
และก็นายกหนึ่งฐาน
ค่ะ
นะครับที่เราจะเลือกในวันที่สิบเอ็ดนี้นะครับ
อ่า
ครับผม
นั่นคือรูปแบบนะคะที่นี่ในเรื่องของอำนาจหน้าที่ค่ะ อ่ะท่านผอเล่าให้ฟังสักนิดนึง นะคะว่าอำนาจหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยเขาดูแลประชาชนพันธุ์พืชมั่ง
ครับเทศบาลเองก็มีอำนาจหน้าที่นะครับก็เป็นไปตามพรบ
อืม
นะครับเป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการเทศบาลนะครับนะครับหลักๆก็คือการจัดทำบริการสาธารณะให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล
ค่ะ ค่ะ
ที่เราเห็นกับด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับด้านโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางไฟฟ้า ด้านของการจัดการศึกษานะการจัดการศึกษาเราก็มีโรงเรียนเทศบาลทั้งห้าโรงนะครับเรื่องของด้านสาธารณสุขนะครับด้านสาธารณสุขนะครับเรามีศูนย์บริการอันนี้ก็รวมกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็มีเรื่องของการจะได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการดับเพลิง
ค่ะ อืม
นะครับก็เป็นบทบาทหน้าที่ในการดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน
อืม
โครงสร้างพื้นฐานด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตในเขตเทศบาลนะครับอันนี้ก็จะมีส่วนของท่านผู้บริหารก็คือนายกเทศมนตรีมาเป็นผู้บริหารและกำหนดนโยบายในการบริหารงานของเทศบาล
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสมาชิกสภานะครับก็คล้ายๆกับมาทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเห็นชอบข้อบัญญัติต่างๆนะครับแล้วก็
อืม
ทำหน้าที่ในตามที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ
ค่ะการดูแลทุกสุขของประชาชนสาธารณูปโภคต่างๆ
ครับผม
ใช่ครับ
เออค่ะอ่ะทีนี้ตั้งแต่เดียวเนี่ยค่ะเอ่อทางด้านของท่านส้มปลาได้บอกไปแล้วว่า
ครับ
ในส่วนของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยมีนายกหนึ่งคนนะคะแล้วก็มีสมาชิกสภาอีกยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ
ยี่สิบสี่คนครับ
ทีนี้ค่ะฟังวันนี้ไล่คนอยากอีมาสมัครเลยอีเป็นนายกก็ดีหรือว่าสมาชิกสภาก็ดีเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
คุณสมบัติในการรับเลือกตั้งทั้งสองส่วนเนี่ยค่ะต้องมีคุณสมบัติหรือมั่ง
อ่าประการแรกครับ
ค่ะ
ต้องเป็นสัญชาติไทยโดยกำเนิด
ค่ะ
นะครับเป็นสัญชาติไทย นะครับ ในส่วนของ อายุ
อืม
สมาชิกเนี่ยต้องมีอายุ
อ่ะ ค่ะ
ยี่สิบห้า ปี
เริ่มจากสมาชิกก่อนนะ
อ่าสมาชิกครับนับถึงวันเลือกตั้ง
ค่ะ
นับถึงวันเลือกตั้ง
อืม
ถ้านายกเนี่ยต้องมีอายุ สามสิบห้า ปี นับถึงวันเลือกตั้ง
ค่ะ
ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน นะครับ คืออยู่ในเขตเทศบาลเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เป็นเวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งปี
ค่ะ
อันนี้นับถึงวันเลือกตั้งเออโทษทีวันรับสมัคร
วันสมัครวันสมัคร
มารับสมัครอืม
นับถึงวันรับสมัคร อ่าวันวันรับสมัคร ซ่องเนี่ยครับในเรื่องของสมาชิกนี่วุฒิการศึกษา ไม่ต้องมี
ไม่ได้กำหนด
บ่อไหนก็ได้ไม่ได้กำหนดครับ
อ๋อ
แต่ส่วนของนายกเทศมนตรีเนี่ยต้อง จบปริญญาตรี
เป็นขั้นต่ำ
หรือเทียบเท่า
อ่ารือเทียบเท่า
หรือ เคยเป็นสมาชิกสภาเทศบาล หรือเป็นผู้บริหารท้องถิ่น หรือเป็นสมาชิกสภารัฐสภา
ครับ
อย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม คือถ้าข้าวอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ต้องจับปอตีก็ดีอ๋
ไม่ต้องจบปริญญาตรีก็ได้อ่าไม่จบ
ได้
อ
ได้
ปริญญาตรีก็ได้
ค่ะ
นะครับ
อืม
ประการที่สามก็สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน
อื
ต้อง
ม
สำเนาทะเบียนบ้านอยู่ในเขตเทศบาลอย่างที่ผมปรารภไปแล้วเมื่อกี้ว่าต้องอยู่ในเขตเทศบาล
ค่ะ
อย่างน้อยหนึ่งปีนับถึงวันรับวันสมัครนะสมัครสองก็ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชน
ค่ะ
สามใบรับรองแพทย์ นะใบรับรองแพทย์ที่ระบุด้วยว่าไม่เป็นผู้ติดยาเสพติดเรื้อรังไว้ได้ต่างๆบนนี้ครับตามกฎหมายที่เขากำหนด
อืม ค่ะ อืม
นะครับสี่ก็เป็นเรื่องของ ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล
ถ้ามีนะ
ครับถ้ามีใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล
อืม
ห้าก็ต้องมีทรสี่ทับสองไอ้ทรสี่ทับหนึ่งก็คือการเสียภาษี
ค่ะ
การเสียภาษีอย่างน้อยสามปีก็คือปี
อืม
สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก และก็หกสิบเจ็ด
ค่ะ
แต่ถ้าใครไม่ได้เสียภาษีไม่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดก็ต้องมาเขียนหนังสือรับรองตนเองในสทพทเซทับซ่อง
อื
นะครับให้รับรองตนเองนะครับหลังจากนั้นก็จะตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
ม อืม อืม
นะครับจากนั้นก็จะมีขาสมัคร
อ่า
ขาสมัครเนี่ยสมาชิกเนี่ยครับเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีขาสมัครคนละ ห้าพัน บาท
อ๋อต้องมีค่าสมัครกัน
ขาสมัครครับขาสมัคร ห้าพัน
อืม
บาท
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นนายกนายกนะครับค่าสมัครก็
อืม
หนึ่งหมื่นบาทอ่าหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทครับ
บาท
อ่า
นอกจากนั้นทางนายกและสมาชิกก็จะต้องเสียค่ารูปที่จะไปติดในซี่ทับซี่ซี่ทับห้าตามหน่วยเลือกตั้ง เช่นตัวอย่างเนี่ยของเขตเลือกตั้งที่หนึ่งมีทั้งหมดสามสิบห้าหน่วยเลือกตั้ง สามสิบห้าหน่วยเลือกตั้งเราต้องใช้รูปประมาณหนึ่งร้อยห้ารูป หนึ่งร้อยห้ารูปเนี่ยครับสามสิบห้าคูณสามเพราะนั้นผู้สมัคร
อ๋อ นี่เราต้องรับผิดชอบเองอืม
ต้องจ่ายเงินเองต้องจ่ายเงินเอง
อ๋อ
นะครับต้องจ่ายเงินเอง
อันนี้คือในในเบื้องต้นก่อนนะคะ
ครับเบื้องต้นครับ
สำหรับคุณสมบัติหลักฐานที่ชายแล้วก็ค่าธรรมเนียมที่นี่ใครที่สนใจแล้วก็รู้ตัวว่าโอเคคุณสมบัติครบถ้วนแล้วแล้วอยากจะสมัครต้องไปที่ไหนวันเวลาไหนกันมั่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาแลกกันต่อนะช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักเดียวค่ะ
ได้ครับ ครับผม
อ่า
คุณคะ
อือฮึ
พอดีฉันแอบมองคุณมาสักพักแล้วนะคะ ช่วยรับไว้หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
เปิดอ่านเลยก็ได้ค่ะ
คือจริงๆผมไม่ได้ป่วยหรอกครับ
นิสัยอะค่ะ
สังคมจะดีถ้าทุกคนมีจิตสำนึก ด้วยรักและผูกพันจากสถาบันพระปกเกล้า
พ่อไปโรงเรียนกัน
แป๊บนึงนะจ๊ะลูก เดี๋ยวพ่อเผาขยะแป๊บนึงนะ
อย่าเผานะพ่อ
ฮะ
พ่อรู้ไหมการเผาขยะเป็นสาเหตุอันดับที่สองที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เลยนะ
จะมีผลอะไร โลกแล้วก็ออกจะตั้งกว้าง เผาแค่เนี้ยคงไม่มีผลอะไรกับโลกหรอก
เนี่ย โลก เนี่ย ขยะบ้านเรา แค่เราบ้านเดียวไม่ทำให้โลกนี้ขุ่นหรอกค่ะ แต่ถ้าทุกบ้านก็เผาขยะกองเดียวเหมือนกับพวกเรา
อ๋อ พ่อไม่เผาแล้วเราแยกกำจัดให้ถูกวิธีดีกว่าเนาะ ไปลูกเราไปโรงเรียนกัน
ข้างนอกอะควันรถทั้งนั้นเลยนะ สาเหตุอันดับหนึ่งเลยนะพ่อ
อ๋อโอเคจ้า
กลับมาอย่าลืมเอารถยนต์ไปเช็คควันดำด้วยนะพ่อ
โอเคจ้าแม่เดี๋ยวพ่อเอารถไปเช็คควันดำให้นะจ๊ะ
จ้า
ลดเผา ลดฝุ่น ช่วยคุณ ช่วยโลก มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า กันนะคะ
มาติดตามรายการลองใต้วันนี้กันต่อค่ะได้แต่เดียวแล่งทางกันไว้นะถึงใครที่อยากจะมาสมัครเป็นนายกเทศมนตรีหรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนะต้องทำพันปรือคุณสมบัติพันปรือกันมั่งแต่ทีนี้ค่ะมีคำถามอยู่ฮีตหนึ่งค่ะทั้งสองฐานและแต่เดียวบอกไปแล้วนะว่าคุณสมบัติต้องมีอะไรมั่งนะคะแต่บางคนนั้นยากอีสมัครและรู้อยู่แก่ใจว่าอาจจะคาดข้อใดข้อหนึ่งไปแต่ว่าเออทำเนียนสมัครแหละก่อนที่ถ้าไม่ได้เขาคงปัดตอกเฉยๆอันเนี้ยค่ะเราแค่ปัดตอกเฉยๆหรือมันมีความผิดด้วยไหมคะ
ครับผมใช่ใช่
ครับก็ ในการมาสมัครนอกจากมีคุณสมบัติตามที่ท่านประธานได้ได้กล่าวแล้วนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีลักษณะต้องห้ามนะครับลักษณะต้องห้ามเนี่ยกำหนดไว้ใน
อืม
พระราชบัญญัติว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นมันก็จะมีหลายประการนะครับประมาณยี่สิบว่าประการเช่นว่าไม่ต้องโทษจำคุกนะครับไม่ถูกจำกัดสิทธิ์
ค่ะ อืม
หรือว่าไม่ไม่เป็นสมาชิกเป็นเจ้าที่ของรัฐอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้นะครับผู้สมัครทุกท่านเนี่ยจะต้องรับรองตนเองนะครับรับรองตนเองต่อต่อผู้ในการก็คือต่อผมในวันสมัคร
อืม ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยปกปิดหรือว่าเป็นคนที่มีลักษณะต้องห้ามมา
คือรู้ตัวอยู่แล้วเนี่ย
รู้ตัวอยู่แล้วแล้วก็มามาสมัครมาเนี่ยครับก็นี่ก็จะมีโทษทางอาญา
อา
มีโทษทางอาญา
นะมีโทษทางอาญาเนี่ยโทษก็ตั้งแต่จำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี
อืม
แต่ปรับเนี่ยตั้งแต่ สองหมื่น บาทจนถึง สองแสน บาท
อืม
แต่ประการสำคัญก็คือจะถูกตัดสิทธิ์ นะสมัครรับเลือกตั้งทุกประเภทนะครับ
ทุกประเภท
ยี่สิบปี
โอ้ยสิบปีนู้
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีเนี่ยก็จะเป็นจะเป็นจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็จะ
อืม
ทุกคนที่จะมาสมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นท่านนายกก็ดีนะครับหรือว่าท่านสมาชิกสภาก็ดีนะครับก็ต้องเตรียมหลักฐาน
อืม
นะครับและสำคัญก็คือต้องเช็คคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของตนเองด้วย
ค่ะ
นะครับลักษณะของตนเองด้วยว่าว่าต้องมีคุณสมบัติและก็ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายครับ
อา ค่ะ อันนี้เป็นความซื่อสัตย์เบื้องต้นเดิมตั้งแต่การ
ใช่ใช่
ครับผม
สมัครเลย
ใช่ใช่ครับถูก
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ่า
ต้องครับ
ถูกต้อง
อย่าอย่ามาตีเนียนนะเขามีการตรวจสอบทีหลังนะคะคุณผู้ชมเอาล่ะทีนี้ถ้าใครสนใจค่ะกำหนดวันเวลาสถานที่ในการรับสมัครนี่คือผันปรือมั้งคะ
ครับก็ก็ตาดับสมัครนะครับก็เรารับสมัครตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด
ค่ะ
มีนาคมนะครับถึงวันที่สี่เมษายนนะครับการรับสมัครทั้งหมดห้าวันห้าวันนะครับ
ค่ะ
นะครับก็เวลาก็เวลาราชการนะครับตั้งแต่แปดโมง
อืม
แปดโมงครึ่ง
ครึ่งนะครับจนถึงสี่โมงครึ่ง
ค่ะ
นะครับของทุกวัน แล้วก็รับรับสมัครที่เทศบาลสำนักงานเทศบาลนะครับก็ผู้สนใจก็สามารถไป
ที่เทศบาล
ได้ทุกวันนะครับในวันวันใดวันหนึ่งก็ได้นะครับ
อ่า
นะครับก็อยากให้เตรียมหลักฐานแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่สนใจนะครับตอนนี้ก็ เทศบาลเนี่ยนะครับก็ได้เปิดมาหลายวันแล้วนะครับก็คือให้สามารถมารับนะรับ
อืม
ใบสมัครนะครับใบสมัครต่างๆเนี่ยไปกรอกล่วงหน้าได้มาศึกษาได้หรือมาข้อคำแนะนำได้นะครับเทศบาลเองก็มีศูนย์ประสานงานอยู่ในเทศบาลนะครับมีเจ้าที่ประจำศูนย์ทุกวันนะครับก็สามารถที่จะอำนวยความสะดวกและการแนะนำนะครับผู้สมัครทุกท่านได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า เจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกันอยู่ค่ะเอาทีนี้ค่ะในเรื่องของการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะท่านผอเลยนะว่ามีเขตเลือกตั้งเท่าไรแล้วก็จำนวนหน่วยเลือกตั้งที่จะเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะพันปลื้มมัง
ค่ะเราเทศบาลนครนะครับเราก็มีทั้งหมดตอนนี้สี่เขตเลือกตั้ง
สี่เขต
นะสี่เขตเลือกตั้งนะเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะครอบคลุมพื้นที่ของตำบลตลาดนะครับตำบลบางใบไม้หมู่หนึ่งหมู่สองนะครับตำบลบางชนะหมู่ห้านะครับตำบลคลองชนะเนี่ยหมู่หนึ่งหมู่สี่หมู่เจ็ด
ค่ะ
นะและตำบลบางกุ้งเนี่ยหมู่ห้าบางส่วนนะครับแล้วก็มีเขตเลือกตั้งที่สองเนี่ยก็ครอบคลุมพื้นที่ของตำบลบางกุ้ง
ค่ะ
นะครับในหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่แล้วก็หมู่ห้าบางส่วนนะครับแล้วก็ตำบลมะขามเตี้ยเนี่ยในส่วนของ
หมดที่ว่า
หมู่ห้าบางส่วน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เขตเลือกตั้งที่สามเนี่ยแล้วก็ครอบคลุมตำบลมะขามเตี้ยนะครับหมู่หนึ่งหมู่สองแล้วก็หมู่สามบางส่วน นะครับเขตเลือกตั้งที่สี่เนี่ยก็ครอบคลุมตำบลมะขามเตี้ยนะครับหมู่สามบางส่วนแล้วก็หมู่สี่แล้วก็หมู่หก
ค่ะ
นะครับเราก็จะมีหน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะครับนะครับหน่วยเลือกตั้งเนี่ยที่จะเสนอตอนนี้รางไว้นะครับก็จะเสนอให้กับทางกกตท้องถิ่นเนี่ยเห็นชอบนะครับแล้วก็ก็จะประกาศที่เลือกตั้งนะครับและก็หน่วยเลือกตั้งเนี่ยประมาณสักวันที่วันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับก็จะมีทั้งหมดห
อืม อ่า
นึ่งร้อยยี่สิบหกหน่วยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกหน่วยเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเนี่ยก็มีสามสิบห้าหน่วยนะครับเขตเลือกตั้งที่สองเนี่ยเราก็มียี่สิบแปดหน่วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขตเลือกตั้งที่สามเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามสิบสองหน่วย นะครับเขตเลือกตั้งที่สี่เนี่ยมีสามสิบเอ็ดหน่วยนะครับเขตเลือกตั้งก็จะใกล้เคียงกับเขตเลือกตั้งของอบจที่ผ่าน
คล้ายๆ
ใช่
มานะ
กัน
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเพียงแต่ว่าอาจจะขยับในอาคารที่ตรงไหนที่ว่ามันไม่สะดวกนะครับก็ยับมาข้างๆนะครับเพื่อไม่ให้พี่น้องสับสนนะครับแล้วก็จะมีอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบางสัก
ค่ะ อืม ค่ะ
หน่วยสองหน่วยไม่มากนะไม่มากไม่มากเนื่องจากว่าบางบางบางแต่เดิมเนี่ยในตอนตอนเลือกอบจเนี่ยอยู่เขตเดียวกันแต่พอมามาเป็นเทศบาลอาจจะอยู่คน
อืม ค่ะ
อ่าคนละ
เขตกัน
อ๋อ
เขต
อาจต้อง
อย่าอย่าหยุดแบบเดิม
อ่า
อ่าการการนะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องรอเขาประกาศอีกที
เริ่มครับ
ใช่ครับ
นึงว่าหน่วยเลือกตั้งพัน
ใช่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 ครับ
ครับ
พรืออ่าก็รอติดตามเรื่องนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่าจำนวนหน่วยเลือกตั้งค่อนข้างเยอะกันเลยค่ะท่านประธาน
ครับ
ความพร้อมของเราตอนนี้นี่เหลือเวลาอีกไม่เท่าไรแล้วนะดันนับได้เดียพร้อมขนาดไหนคะ
ครับผมครับผม เอ่อขณะนี้ความพร้อมเนี่ยทางเทศบาลทางผอเนี่ยครับกำหนดไว้เรียบร้อยเรียบทุกทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยครับ
อืม ค่ะ
นะครับกำหนดไว้เรียบร้อยหมดทุกทุกทุกประการ
ค่ะ
เพราะนั้นก็เชิญชวน นะครับผู้สมัครเนี่ยสิ่งที่สำคัญในวันที่มาสมัครครับสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือทะเบียนบ้านฉบับจริงหรือทรสิบ
อ่า
กับบัตรประชาชน
ค่ะ
ฉบับจริงด้วยและก็พร้อมถ่ายสำเนามาด้วยสักหนึ่งฉบับอย่างละหนึ่งฉบับ
อ๋อ อืมอืม ค่ะ
นะครับเรื่องความพร้อมตอนนี้มีความพร้อมเพรียงมาก
คือหลักฐานอันใน อืม
นะครับผู้ที่สนใจก็สามารถไปรับใบสมัครได้เลยวันนี้ก็รับรับได้
เมื่อที่ท่านบอกว่าไม่ต้องไปเขียนที่นั่นก็ได้อาจจะเอาใบสมัครลบไปเขียน
เอาไปเขียนที่
ครับครับ
แค่บ้านก็ได
บ้านอ่า
ครับ
้เออ
แล้วก็ให้ผู้ที่มีความรู้ช่วยตรวจสอบได้ให้
ครับครับ
ค่ะ
วันที่สามสิบเอ็ดก็พร้อมที่จะยื่นทันทีอ่าต่างๆแบบนี้ครับ
อื ม อ่าก็เตรียมให้พร้อมถ้าหลักฐานอันไหนไม่แน่ใจถือตัวจริงไปเลย
คือจะจริงไปกัน
เออเพื่อที่เดี๋ยวอยู่บ้านต้องลบไปเอาอยู่แล้วอ่านะคะเตรียมกันให้พร้อมค่ะแล้วก็อันนี้ถ้าเป็นความรู้สักนิดหนึ่งเพื่อที่ว่าคนที่อยากอีสมัครหนังแลอยู่พอว่าไปรับสมัครเรียบร้อยในวันนั้นได้เบอร์ได้อะไรมาแล้วนี่ห้าเสียงได้เลยไหมคะ
ต้องเอาไปอีก นะครับอ่า ได้เลยครับห้าได้เลย
อ๋อห้าได้เลย
นั่นคือเบอร์ประจำตัวผู้สมัครเลย
อืม
แต่ต้องให้ผอ.เป็นผู้มอบให้
ค่ะ
เขาเรียกว่าซี่ทับซ้ำ
ครับ
สอท่อพอท่อซี่ทับซ้ำ
อืม
นะครับ
ก็คือพอได้เบอร์สามารถเลือกตั้งกันได้แต่ทีเนี้ยในเรื่องของการห้าเสี่ยงเนี่ยคุณผู้ชมที่ได้บอกเดี๋ยวบอกคร่าวๆสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
ครับ
ว่ามันแผ่นป้ายแต่เนี้ยพอได้ทราบกันแล้วว่ามีซ่องขนาดจำนวนก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะมีจุดที่ว่าเราไม่ให้ติดนะคะ
พื้นที่ใช่ จุดที่ไม่ให้ติดตอนนี้เรามีอยู่สามส่วนนะสามประการประการที่หนึ่งเนี่ยก็คือที่เสาไฟฟ้า
ค่ะ อืม
แต่ถ้าจะติดก็ต้องไปข้อจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ห้ามเลยก็คือสะพานลอย
ถูกที
ทุกทีในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์เนี่ยติดไม่ได้
อืม ค่ะ
ทีที่สามก็คือตั้งแต่ท่าปลาวาน ริมน้ำตาปีครับ
ค่ะสวนสาธารณะตรงนั้น
ริมน้ำตาปี สาธารณะจนลอดไปถึงหน้าตลาดซอดไปตลาดริมน้ำตลาดผลไม้
ค่ะ อืม
พอนไปสะพานนาริศแล้วไปถึงวัดกลางเกา
โอ้ยาวไปเลยตรงนั้น
ยาวเลยตรงนั้นห้ามติดครับห้ามติดครับผม
ห้ามติด อ่าแต่เดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากเนี้ยจะมีโอกาสได้มาพูดคุยกันอีกถึงในเรื่องของการ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ห้าเสี่ยงเลือกตั้งแล้วก็การเตรียมความพร้อมของพี่น้องประชาชนในการที่จะไปใช้สิทธิ์นะคะเอาสุดท้ายแล้วทางช่องทางได้เชิญชวนค่ะใครที่อยากจะสมัครนะคะทางตัวนายกและก็สภาเทศบาลนะ
ครับผม
คุณสมบัติพร้อมแล้ว
ครับผม
ให้เชิญชวนมาสมัครกันได้เลยย้ำวันเวลาสถานที่อีกทีหนึ่งกันค่ะ
ครับก็ฝากเรียนพี่น้องนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดและผู้ที่สนใจเรื่องของการสมัครนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีและก็สมาชิกสภาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี นะครับถ้าท่านมีความสนใจที่จะลงมาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก็เรารับสมัครวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมครับเวลาตามราชการ แปดโมงครึ่งจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที จนถึงวันที่สี่มีนาคม
ไม่ทราบไม่ทราบ
แต่โทษทีวันที่สี่เมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับมาสมัครตามเอกสารที่ได้ปรารภไปแล้วเมื่อสักครู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะมีการเลือกตั้งในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม นะครับเวลาตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าโมงเย็น
อืม
นะครับห้าโมงเย็น ตอนนี้กกตในชุดผู้บริหารกกตผู้บริหารเนี่ยครับของผมบอกผมเนี่ยตั้งเป้าไว้ประมาณสัก
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
รอบนี้นะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับเรามีตั้งเป้าไว้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้ที่อยู่ในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับช่วยออกกันมาเลือกตั้งคนดีเพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในการบริหารเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีของเราให้มีความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับอย่าลืมครับวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นออกมาเยอะๆครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ค่ะ ผอ.สักนิดนึงค่ะเชิญชวนในเรื่องของการมารับสมัครกันก่อนเชิญเลยค่ะ
ครับ ครับก็การประชาสัมพันธ์นะครับผู้ที่สนใจนะครับที่จะสมัครนะครับทางสมัครทางนายกเทศมนตรีนะครับทางสมัครสมาชิกสภานะครับก็มาดำเนินการได้เลยนะครับตามวันเวลาที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนและก็ผู้สมัครนะครับให้ติดตามข่าวข่าวสารนะครับในการที่จะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับทางแฟนเพจนะครับศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับทางเว็บไซต์ของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับเพราะว่าหลังจากรับสมัครวันที่สี่แล้วเนี่ยครับก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ที่สมัครทุกท่านนะครับนะเมื่อตรวจสอบเสร็จเนี่ยก็จะประกาศผมก็จะประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า คนไหนบ้างที่รับสมัครนะครับคนไหนบ้างที่ไม่รับสมัครนะครับก็จะประกาศประมาณสักวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะสิบเอ็ดเมษายนนะครับก็จะได้
สิบเอ็ด
ทุกท่านก็ได้ทราบว่าที่มาสมัครเนี่ยนะครับผอรับสมัครใหม่
อืม
นะครับก็จะได้หาเสียงนะครับดำเนินการหาเสียงในลำตัวกับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับก็พี่น้องประชาชนเหมือนกันนะครับก็อยากจะฝากว่าติดตามข่าวสารนะครับเรื่องสถานที่นะครับในการที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็บัญชีรายชื่อนะครับบัญชีรายชื่อก็จะประกาศกับประมาณวันที่สิบเอ็ดเหมือนกันนะครับสิบเอ็ดเมษายนนะครับก็จะประกาศที่เทศบาลนะครับประกาศที่หน่วยเลือกตั้งไกลบ้านนะครับแล้วก็สำคัญก็คือที่แอปพลิเคชัน Smart Vote ของกกต
อืม
ครับ
นะครับท่านก็สามารถไปตรวจสอบได้เลยนะครับพิมพ์เลขประจำตัวประชาชนเข้าไปสิบสามหลัก
ค่ะ
ท่านก็จะรู้ว่าท่านจะไปเลือกตั้งที่ตรงไหนนะครับก็ฝากฝากประชาสัมพันธ์ครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ แล้วก็ในโอกาสต่อไปน่าจะได้แล่งกันถึงในไทม์ไลน์ต่อๆไปกันอีกครั้งหนึงนะคะ
ใช่ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านที่มาให้ข้อมูลมากๆเลยขอบพระคุณท่านผอ.แล้วก็ท่านประธานด้วยค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้เวลาแมทแล้วลาคุณผู้ชมคะเราทั้งสามคนค่ะ พร้อมด้วยทีมงานของ NBT ภาคใต้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ